<coughs> มาแล้วนะครับผ้าพันคอดวงดาวจีนอสอัญเชิญอาวุธเฉพาะกับผู้พิทักษ์แห่งดวงดาว วันนี้นะฮะวันนี้เราจะมาเปิดนะครับเจ้าเจนอสครับอาวุธเฉพาะกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ที่เราจะไปเปิดเสร็จนะฮะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันต่อด้วยว่าหลังจากที่ได้อาวุธเฉพาะมาแล้วเจ้าเจนอสมันจะโหดติ่งกระดิ่งแมวขนาดไหนนะครับมาครับแต่ก่อนเริ่มการครับอย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม ONEPUNCH MAN ราคาถูกครับนี่แหละครับผม Wisdom Top Up นะครับผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยครับต้อง Wisdom Top Up นะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม ONEPUNCH MAN ถูกๆไวๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะ Wisdom Top Up นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยโอเคนะฮะมันเพื่อนมา วันนี้ดวงดาวเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขอ รับจากสปอนเซอร์ก่อนไม่นะ Wisdom Top Up นะจ๊ะใครที่อยากเติมก็อย่าลืมนะครับไปจัดกันได้นะสำหรับ Wisdom Top Up นะครับแล้วก็เรามาลุ้นดวงกัน79 บาท12 ใบมาหรือเปล่าพี่น้อง3 ใบโอเคก็ยังดี3 ใบก็ยังดีนะครับอ่ะเปิดมา จังหวะนี้นะครับแล้วก็เฮ้ยเราไม่ซื้อนี่ก่อนดีกว่าไออาวุธไอการ์ดดาวเราไม่มีไม่พอป่ะมี15เหรอมี5เหรอ15เปิด1นะครับแล้วก็2นะ เฮ้ยอยากได้เพชรว่ะ เดี๋ยวนะนี่มันได้แล้ววะอันนี้ไม่ได้การอัพดาวการ์ดดาวดีกว่าแล้วก็3เนี่ย1 2 3มาเด้โอเค1 2 3นะ แล้วโอเคเหมือนจะได้พอแล้วไหมเหมือนจะพอแล้วไหม เอ้ยเดี๋ยวขออีกสักดอกว่าเอ้ยเก็บแบงค์ส้มไปใช้ดีกว่าเราไปใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไปใช้ ไอ แบงค์เขียวแบงค์เขียวซื้อดีกว่าเผื่อไม่พอจำไม่ได้วัน70หรือว่ามัน80วะมันน่าจะ80ป่ะเปิดก่อนแล้วกัน มาจังหวะนี้ ขอเศษเยอะๆโอ้ ขอเศษเยอะๆเศษจีนอสขอเศษม่วงเยอะๆไม่ได้อยากขออะไรมากขอแค่เศษม่วงเยอะๆนะครับเศษม่วงเยอะๆโอ้โหแม่งระดับร่าง SR มาทำพรื้ออะไร ปึ๊บมาจังหวะ เนี่ยเศษม่วงเศษเหลืองเนี่ยขอมาแบบเยอะๆแบบเบิ่มๆดิวะม่วงม่วง เหลืองเนี่ยเหลืองเยอะๆมีเหลืองอะไรเงี้ยโอ้โหเรียบร้อยเปิดไปดอกนี้เหลือกี่กันวะเนี่ยแล้วก็ปั๊บมา จังหวะนี้แบรมเรียบร้อย70 ใบนะครับลืมไป70 ใบ ได้มาเรียบร้อยนะครับผ้าพันคอแบบรู้รวดเร็วนะครับเพราะว่าเรานี่เขาเรียกว่างานเรีบนะครับเราจะไปยิงและกระสวยอวกาศใส่หน้าแบบเจนอสอยากจะเล่นหน้าคุณอยู่นะครับจังหวะนี้ไป นะครับเดี๋ยวนะอันนี้มันขึ้นสีแดงๆอะไรของมึงวะเนี่ยอ่ะมาเจนอส onepunch มาแล้ว ไปพลังขึ้นเท่าไหร่วะเนี่ยโอ้โห150,000แต่ว่า ulti นี่เท่แบบระเบิดระเบ้อ เลอะเท่แบบระเบิดระเบ้อเลยอ่ะ จังหวะนี่แบบระเบิดระเบ้อเลยอ่ะสำหรับตัวของอาวุธเฉพาะนะครับโอเคเราไปจบที่พลังอยู่ที่13ล้านกับ13ล้าน3แสนนะครับส่วนตัวแผ่นทักษะก็ใส่มาเป็นแบบแผ่นทักษะนรก damage เพิ่มเติม เห็นมีคนบอกว่า damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นเดี๋ยวต้องเพิ่มขึ้น damage ต่อเนื่องเพิ่มขึ้นนะใส่แบบนี้เบิ่มเบิ่มแบบเผายับยับ โอเคประมาณนี้ขึ้นมา4ดาวแล้วนะครับแล้วก็5ดาวก็ใกล้แล้วนะ ใกล้ที่จะ5ดาวที่ถึงความจริงปลุกปืนตุกปืนตุกปืน มาจังหวะนี้โอ้โห4ดาวม่วงว่ะมันข้องเท่ว่ะข้องเท่แท้หว่าดิ ไปดอกนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฮ้ยมีแพ็ค100ด้วยเว้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย แพ็ค1เวล100อ่ะแพ็คเวล100อ่ะได้อะไรบ้างวะเนี่ยกูอะไรวะเนี่ย HP ถึกทนทานหลังเปิดการ์ด buff คุณภาพสีส้มหนึ่งอันสถานะ HP เสริมต้านทานโอ้ แล้วได้อะไรอีกวะเนี่ยโอ้ reset กุญแจ30อันโอ้โหแล้วก็อะไรวะเนี่ยโอ้โห5อันดูไม่ค่อยจะคุมสักเท่าไหร่ปะวะส่วนนี้กล่อง buff สายพลังชีวิตมึงจะเอาพลังชีวิตมาให้กูอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย <laughs> พลังชีวิตมึงเอามาทำเพื่ออะไรวะกูไม่ได้ใช้อ่ะโอเคมาดอกนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาเจนอสไปเซิร์งนะไปเซิร์งกันนะครับว่ามันจะเดือดขนาดไหนใครมาตีอีกวะเนี่ยคันๆมันเนี่ย เซิร์งใครดีวะเนี่ยอยู่สายนี้มันจะเซิร์งใครได้วะ เซิร์งโดไอบุอ่ะพลัง24ล้านนี่ไงโอ้ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้อ่ะมันไม่ได้แบบน้องชายคือน้องชายแบบนิ่มเกินอ่ะไม่ได้อ่ะเอ้ยคุณปวีเนี่ย เกือบ30ล้านเนี่ยนี่ได้อยู่เดี๋ยวลองดูกันว่ายังไงส่วนไอ้ซุยริวเนี่ยเราเอาออกไปดีกว่าเนาะคิดว่าเราออกไปดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะโกงเกินไปมันจะโกงเกินไปนะครับเราต้องการให้ ตัวของเจนอสเนี่ยแสดงประสิทธิภาพออกมามากที่สุดนะครับมากที่สุดนะ28ล้านโมสกีตี้ เซิร์ฟเวอร์590โอ้โห กรอบแดงเหลืองอลามไปปู่บอม4ดาวม่วงถึงเวลา กระดูกหักปู่บอมมันจะไปสู้อะไรเจนอสกูวะ นะจังหวะนี่เอ้ยเกลวินไม่เตะเกลวินไม่เตะนะเกลวินไม่เตะนะเราต้องการให้มันโชว์ประสิทธิภาพออกมาให้มากที่สุดสำหรับเจนอสของเรามาจังหวะนี้เบิร์บมาแล้วก็พุ่งมิทิรุมิทิรุ มิทิรุมิทิรุแล้วก็ยิงมา โอ้โหติดสุเทพ เปิดมาโอ้โห200ล้านครับ จังหวะนี้โอ้โหโคตรจะแรง200ล้าน damage นะผู้ชมบอกเลยว่าไม่ธรรมดาสำหรับอาวุธเฉพาะเจนอสของเราแล้วยิงซ้ำมาจังหวะนี้ปึ๊บมาโอ้โห วิวัฒนาการเผาไหม้รัวๆโลกขึ้นเน้นๆโลกขึ้นเน้นๆโลกขึ้นรัวๆจังหวะนี่แล้วก็โดนเตะกลับคืนมาครับดอกนี้โอ้โหแบบเน้นๆเบิ่มๆเน้นๆเบิ่มๆโอ้โห ดูว่าโลกขึ้นกระจุยยิง200 ล้านอ่ะบอกเลยว่า ของเท่ damage แบบโคตรจะแรงโคตรจะอันตรายโอเคครับจังหวะนี้มาแล้วเร่งมาแล้วก็พุ่ง เราต้องยิงซ้ำต่อคือจริงเดี๋ยวเราจะใส่ซุยริวเกมหน้านะเกมนี้อยากจะให้เห็นความโหดของจีนอสกันก่อนนะว่าจีนอสมันเป็นยังไงเฉพาะแบบสุดเท่ยิงแบบ X Burner โอ้โห ยิงแบบ X Burner เหมือนในรีบอน X Burner เหมือนรีบอนเรียบร้อย X Burner จากจีนอสแล้วก็โดนเซิร์กจากปูบอมโอ้โหคันๆว่ะที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจีนอสยิงปิดฉากนะครับดูจีนอสยิงปิดทุยยิงปิดฉากมาดูว่า damage เท่าไหร่นะครับจังหวะนี้มา X Burner บึ้มมา67 ล้านโอ้โหระเบิด damage หายไปเลยไปกับสายตา91 damage 555 ล้าน damage 555 ล้านบ้าไปแล้ว X Burner จังหวะนี้นะครับดอกนี้บอกเลยว่าไปถึงโลกหน้าเฮ้ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะมันต้องไปแบบลานประลองตรงนี้แล้วว่ะเพราะว่า มันแบบมันนิ่มเกินนะเพราะว่าสายผมนี่ไม่ได้เจออะไรเยอะอ่ะเดี๋ยวมาเจอเรียวเมนกันดีกว่านะครับซึ่งเรียวเมนเนี่ยเขามี เขาเรียกว่าอะไรวะเขามีความเร็วของเกลวินเนี่ยเยอะกว่าผมนะครับหมายความว่าเราจะโดนเปิดก่อนนะครับเรามาดูกันว่าในกรณีที่เราโดนเปิดก่อนนะครับตัวของจีนอสของเราเนี่ยนะมันจะสวนอีกฝั่งหนึ่งได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นแบบทีมเต็มเนี่ยนะครับแล้วก็จีนอสอาวุธเฉพาะ3ดาวเนี่ยมันจะสุดติ่งขนาดไหนนะครับโอเคมาจังหวะนี้โดนเตะมาติด stun เลยแล้วเราโดนเปิดก่อนนะท่านผู้ชมอันนี้คือเราโดนเปิดก่อนนะครับยิง ultimate skill มาโอ้โหแม่ง X Burner ใส่หน้ากูด้วย51 ล้าน damage นะกากเผากูยับเลยเด้โอ้โหแม่งแรงซะด้วยเลยไอ้หนุ่มนี่มีของเนี่ยไอ้หนุ่มนี่มีของนะเนี่ยแล้วก็ยิงอัดหน้ามา37 ล้านครับแล้วก็ต่อยหน้าดองดองเหมือนที8 ล้าน damage โอ้โหจีนอสเรายิงแปะ30 ล้านนะแบบไล่ ulti อ่ะโคตรจะแรงอ่ะแรงจริงครับแล้วก็อีกฝั่งนึง X Burner ยิงหน้าคืนมาโอ้โหโลขึ้นกันกระจุยครับ จังหวะนี้ครับเราโดนเขาสวนรัวๆโดนเขาสวนเน้นๆก่อนนะครับเพราะว่าใน meta ช่วงนี้เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนต้องได้ปูด มาครับจังหวะนี้ King Engine ตอกแตกตอกแตกแล้วจีนอสยิงมา King แม่งเหมือนแบบไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วอะ <laughs> คือเลือดมึงเยอะไปก็เท่านั้นน่ะมึงโดนแบบ มึงโดนจีนอสยิงเผาแบบโอ้โหระเบิดระเบ้อเลยอ่ะมึงบ้าไปแล้วอ่ะแล้วซูริวดองดองมันสองที17 ล้านกับ20 ล้านดองดองไป2หมัด เต็มเต็มแบบเน้นๆแบบเบิ่มแล้วก็โดนปาดหน้าเค้กกลับคืนมาครับจังหวะนี้เรา King Engine ครับมาครับตอกแตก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  phase นี้เอามาถึงเวลายิงสวนคืนบ้างแล้วครับแล้วก็เตะหน้าติด stun ป่ะเตะหน้าติด stun หนึ่งที ติด stun หนึ่งทีแบบเบิ่มๆแบบเน้นๆแล้วตัวนี้มันโล่ขึ้นรัวๆเลยวะโล่มันขึ้นรัวๆเลยนะเรายิงติดโล่แน่ๆเลยวะยิงติดโล่มาบัมโอ้โห74ล้านครับติดโล่มาคิงอยู่ได้74ล้าน damage แล้วก็ดองดองหนึ่งทีครับโอ้โหโล่กระจุยหายกันกระจุยกระจายมาจังหวะนี้ครับซุยเร็วนี่ก่อนแฟลชประกายแสงมานี่มันช่างแบบเทพซ่าจริงๆเลยนะแบบเซิร์ฟแบบเทพซ่า เซิร์ฟแบบเทพซ่ายิงหน้ามาหนึ่งดอกโอ้โหแล้วก็ต้องดองนี้34ล้าน โลหายกันกระจุยน้องหญิงโลหายกันกระจุยแล้วก็โลหายกันกระจุยดองดองไปก่อน2หมัดนะครับจังหวะนี้แล้วเราปาดหน้าเค้กมาดอกนี้โอ้โหอาวุธเฉพาะแบบสุดเทพสุดจับเจนอสแล้วดอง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 คุโยะแล้วดองดองซุยเร็วซุยเร็วดองดองหมัดนี้แล้วก็หมัดนี้โอ้โห48ล้านกับดองดองมาดอกนี้ครับแล้วมาครับถึงคิวเจนอสมาบ้างเจนอสยิงอัดมาโอ้โห17ล้านครับโอ้โหดอกนี่ครับแล้วก็ดองดองคุโยมาแล้วแม่จ๋าโอ้โห71ล้านแล้วดองดองดี27ล้านโอ้โหหายหมดแผงไปเลยครับจังหวะนี้ครับ damage ของเจนอสครับทำได้370ล้าน damage นะครับส่วนตัวของซิลริวเนี่ย200ล้านครับจังหวะนี้ครับผมเจนอสนี่ค่อนข้างที่จะเดือดจัดนะใน meta นี้นะครับโอ้โห แม่เผาแรงจัดๆเลยนะครับก็ แม่สมกับเป็นอาวุธเฉพาะนะที่เราเปิดอาวุธเฉพาะมาครับ damage มันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับช่วงนี้ก็ให้เจนอสเขา เรียกว่าอะไรอะหลบหลีกทางให้เจนอสพี่เดินก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวแฟลชประกายแสงเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นขนมปังแล้ว <laughs> เดี๋ยวตอนแฟลชประกายแสงเข้ามาก็จะเป็นขนมกรุบแล้วนะช่วงนี้ก็หลีกทางให้เจนอสพี่เดินก่อนนะน้องชายนะครับจบที่พลัง13ล้านนะครับก็เป็นรีวิวครับอาวุธเฉพาะแบบเบิ่มๆของเจนอสครับสำหรับใครที่ชอบไปฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ